การปัดแก้มให้ดูเลือดฝาด
มือซ้ายต้องยื่นให้สุดแขน มือขวาตามมาหนึ่งสองแล้วปัดสาม
อีกครั้งนะคะ
หนึ่งสองแล้วปัดสาม
รอดาว ไม้หนีบ ไม่หนีบฉันหายเนี่ย ว่าฉันเจอแล้ว นี่นะโอ้เละไปหมดเลย บอกแล้วไงเหรอว่าระวัง อืม ว้าย หนีบมันไว้ บีบมันขึ้นมาช้าๆนะ แล้วก็ ค่อยๆเอาขนตาปลอม รูดไปกับกาวที่มันปลิ้นออกมาน่ะ นี่ไง เดี๋ยวเพิ่งรีบติดละ เป่ามันก่อน หนีบให้แรงนะไม่งั้นจะเป่าแล้วมันจะกระเด็นน่ะ พยายามทำให้มันโค้งรับกับเบ้าตา แล้วก็ ติด ถ้ากาวมันเลอะเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะมันจะแห้งแล้วมันก็จะหายไปเองอะ เห็นไหมล่ะเธอก็จะได้ขนตาธรรมชาติอย่างนี้เลยเนี่ย มันเป็นธรรมชาติมากเลยเนี่ย ให้ตายเถอะ ฉันต้องรีบติดอีกข้างแล้วล่ะ ตอนแรกนะ ซื้ออีกาวนี้มารู้สึกเสียใจตอนนี้ฉันดีใจมากเลย เชื่อว่ามันคุ้มแล้วมันก็ติดได้ทนนานมากๆอะ หลอดมันเริ่มเลย มันเลิศมากอะ มันเลิศมากอะฉันดูฟรุ้งฟริ้งมากเลย สวัสดีค่ะโซเฟียโมฮอคนะคะจะมาสอนเขียนคิ้วค่ะ ค่ะเขียนคิ้วง่ายมากเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีคิ้ว ดูปากโซเฟียนะคะ
ไม่มีคิ้ว
เขียนคิ้วให้ดีต้องคิ้วโก่งเหมือนคันศรนะคะถ้านึกถึงคันศรไม่ออกให้นึกถึงสะพานพระรามแปดเลยค่ะ เขียนคิ้วต้องเหนือ เหนือขึ้นไปกลางหน้าผากค่ะ เทคนิคนี้ก็เอามาจากตุ๊กกี้นะคะ
ชื่อเล่นชื่ออ้อยใจ ที่โรงเรียนเพื่อนเรียกอีอ้อย
แล้วก็อยากให้ตาดูเป็นประกาย เราก็ต้องมี gel liner ที่มันประกายวิบวับ ดึงมันออกมา แล้วก็ทาไปที่ตาขาว ล้อเล่นเนี่ยจะบ้าหรือไงเนี่ย ท่านเนี่ยต้องรอยพับตาสิ เสร็จแล้วเนี่ยนะ ก็จะเก็บ contour หน้าอีกรอบนึงเนี่ย ไม่ให้หน้ามันลอย ไม่ให้หน้ามันบาน แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับการทำ shading highlight นะ มันไม่เหมือนการทำ shading นะ มันไม่เหมือนกันน่ะ ดัดดั้งอีกรอบนึง Green Dream คืออะไรนะเหรอ ใช้นี่แล้วเธอก็จะแลดูเป็นมนุษย์ทองคำไงล่ะ ชื่อว่ามันแปลกดีนะ น้อง บี เอ ก็บอกว่าถ้าไม่มีแปรงนะก็เอามือตบๆเอา แต่ฉันว่ามีแปรงนะมัน work กว่า สีทอง กลูกลู สุดท้ายแล้วนะ นี่ มันเป็นแป้ง เอช ดี นะ High Definition Pressed Powder ปัดมันไปเลย ไม่ต้องรอจังหวะหนึ่งสอง